ขออีกสักคลิปนะคะ คืนนี้ เดี๋ยวคลิปนี้จะตั้งใจร้อง <laughs> ใครเคยมีอาการนี้บ้าง อาการรัก มาลองอาการรักเดี๋ยว
ใจมันลอยทั้งวัน นี่ฉันกำลังเป็นอะไร ตัวฉันไม่เข้าใจ ก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ ทำไมต้องคิดถึงเธอ นี่ฉันกำลังเป็นอะไร คำถามมีมากมาย สงสัยตัวเองอยู่อย่างนี้ เพราะการเหล่านี้คือคำตอบของคนที่แอบรักใคร ก็ดูแล้วประมาณนี้ ไม่เข้าใจ ว่าใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไร ก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อย แต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอบ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักทำไมอาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า แอบห่วงและห่วงเธอ ไม่รู้สิว่าเพราะอะไร อยากหาเรื่องมากมาย จะได้ใกล้เธออยู่ อย่างนี้ เพราะการเหล่านี้คือคำตอบของคนที่แอบรักใคร ก็ดูแล้วประมาณนี้ ไม่เข้าใจ ว่าใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไร ก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อย แต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักทำไม อาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า
ใครเคยมีอาการแบบนี้บ้างอ่ะ ก็เรียกว่ารักแหละมั้งเนาะ จบหรือยัง ชอบไม่รู้ว่าเพลงจบหรือยัง
ไม่เข้าใจ ว่าใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไร ก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อย แต่ป้าก็แอบไปบ่นถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักทำไม อาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า
ไปนอนแล้ว ไม่บิวยังไม่นอน เดี๋ยวบิวอ่านหนังสือต่อกัน ใครที่จะนอนแล้วก็ฝันดีอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ เมื่อกี้บอกฝันดีไปละคลิปที่แล้ว คลิปนี้อีกรอบนึง บ๊ายบาย ไม่มีคลิปต่อไปแล้วนะ ไม่เอาละ พอละ เจอหน้ากันเบื่อแล้วค่ะ ไปละ